ทำไมนีออนแม่ไม่มีแดด
เดี๋ยวเทสก่อน
ใส่ไหวเอ้ย
ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ สุ ไปดูหน่อยพานำพาไป วันนี้เราก็ มาอยู่กันที่
ไปลงภูเขา เพราะ
บึงราชนกนะฮะ จังหวัดพิษณุโลกนะ เออนี่เป็นไง ไปแล้วไปแล้ว เบรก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  จับแขนให้มันมั่นสิ จับแขนมันมั่น
โอ้ยไม่ล้มก็ดีแล้ววัด
อืม ก็ไม่ได้ใส่
แม่ แม่ไม่รู้มันสูงขนาดนี้ ข้างไหน
ไปข้างนู้น
ขอโทษขอโทษแม่ประเมินไม่ถูกว่ามันสูงมาก
ก็ ก็คือ แขนยังไม่แข็งนะ ทรงตัวได้ก็จริงนะ ข้อ อะไรนะครับ
ไงเข้าเลนแม่ไงเข้าเลนไหน
รถมาลูก จอด
เข้าเลนนี้มาอยู่ข้างนี้แม่
จอดรถมา
จอดหยุด
รถมาต้องเข้าข้างทางนะ อ้าวมาเร็ว
มาแม่
วันนี้ก็วันหยุดนะครับ มาเที่ยวกัน มาหาปั่นจักรยานตามสวนนะฮะ พี่ก็ตกใจกับมาไงนิดหน่อยเนาะเหมือน กลัวจะล้ม
ถ้าล้มเสียใจนะเนี่ย จอด
โดดเนินดึงดึง เดี๋ยวซ้าย
โอ้ยต้นอะไรสวยจัง
อ๋อมันมีดอกด้วยเหรอ ตอนนี้แหละ
ไงเข้านี่
เท่านี้
เข้านี่ ไงดูมือแม่ เข้านี่ เร็วมาเข้าเลนไหนแม่
เดี๋ยวเราไปดู วันนี้เราจะพา เซตออกออกจากบึงราชนกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปริมน่านกันนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ จะไปดูพี่ๆเขาเล่น เอ่อเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ไปดู บี เอ็ม เอ็กซ์ กระโดด เนินกระโดด นะฮะ เออ เดี๋ยวเราจะไปดู บี เอ็ม เอ็กซ์ กันนะพามางายไปดูเนาะ บี เอ็ม เอ็กซ์ แนว flatland นะครับ มามามา เออ จะไปดู บี เอ็ม เอ็กซ์
พันห้าร้อยกิโล
พันห้าร้อยเมตรเหรอ เออ น่าจะได้อยู่นะ
มาก็ตรงพันสาม แล้วคือสตาร์ทมาที่นี่เขาดีนะเขามีเขามี mark อะไรนะ เป็นมูฟให้เราด้วย วัดวัดพื้นที่ให้เราด้วย
เหมือน ไม่ค่อยอยากจะซ้อมนะ เหมือนไถชิวๆไปหน่อยนะมาไง
พร้อมสิก็มาดูแม่
ดูทางด้วยสิ
พร้อมสิจะไม่ดูทางยังไงอะ ไหน ระวังโค้งเท้าโค้ง มาเร็วๆ
เสียงอะไรดังออดแอดออดแอดอ๋อ เสียงเบาะแน่ๆเลย จอดก่อนลูก ตรงนี้เถอะ ขึ้นเนินหน่อย มาตรงนี้เถอะ มาไง มาไง นี่ เร็ว มางี้
ไปขึ้นนอน
ขึ้นเนินแล้วก็ไถลงเนินมาเลยไป ก็เวลาที่ไถลงเนินลงเนินมาแบบ เร็วๆนะ มันก็ยังเป็นปัญหาเรื่องคอสั่นนะครับ <laughs> ทรงตัวไม่อยู่ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะ มาไงลองไถลงเนินมาให้พ่อดูสิ ไป นู่นน่ะไปหาแม่ไปแล้วก็ไถลงเนินมาไป มา
ก็ดู
ไหน
น้ำกินน้ำ
กินน้ำเหรอมาไปถ่ายลงเนินแล้วก็ออกไปซื้อน้ำกันพ่อลืมซื้อน้ำเข้ามา อดทน ทอทหารอดทน
เร็วสิ เร็วสิ
มาไหนลองลองลองลงเนินมาสิ
มาหาแม่
ลองลงเนินมา
ก่อนวนหาพ่อ มา ไงลง ไปหาพ่อ
มาเร็วลงเนินมาเร็ว
ไปเอาน้ำที่พ่อ
เร็ว
ไปสิ วน ไปน้ำแม่
เอาละถ่ายลงเนินมาจับเห็นมันมันจับเห็นมันมัน เออเห็นมันมันสิ
แล้วทำไมต้องทำหัวงั้นนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ บี เอ็ม เอ็กซ์ กันนะฮะ
ไปหากีฬา extreme เล่นกัน
อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวเรา จะพาไปชม บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ